ด้วยที่ผมอยากทำแผลบอนไซในวันที่ผม ไม่มีเครื่องมือที่พร้อมและ ยาทาแผลก็ไม่ได้เอามาครับ แต่ด้วยบรรยากาศที่สงบ ผมก็เลือกที่จะลองดู ลองใช้อย่างอื่นในการประยุกต์ใช้ ทำแผลบอนไซว่าจะมีน้ำยาตัวไหน ที่ใช้แทนได้บ้าง ผมตัดเก็บราก ที่ไม่จำเป็นออกบางส่วน และตรงนี้ครับ แผลที่ผมต้องการที่จะเก็บออก เพราะว่ามีส่วนเกินออกมานิดนึงตรงนี้ และแผลตรงนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังมาก เพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างแห้งครับ และอุปกรณ์ผมไม่พร้อมจริงๆ ผมมีแค่ครีมปากนกแก้วอันใหญ่ ก็ทำการเก็บแผลให้ดีที่สุด และใช้กรรไกร อันเล็กครับ ค่อยๆเล็มนิดนึง ทำให้สัดส่วนเขาดูมีความสวยงามมากขึ้นครับ ในอาซาเลียรีสอร์ทที่เชียงดาวครับ พื้นที่มีความสงบมาก อาจจะดูหรูหรานะครับ แต่ราคาไม่แพงเลย นี่ครับ ส่วนที่ผมใช้แทนยาทาแผลบอนไซก็คือซิลิโคนใสในเซเว่นเองครับ ใช้ได้ดีนะครับเพื่อนๆ และแผลจะมีความสวยงามด้วย สามารถรักษาซากที่ดูแห้งๆได้ครับ ทำให้เขาไม่ผุกร่อน บรรยากาศนี้มีความสงบมากครับ พักผ่อนเต็มที่ ค่อยๆใช้ ตัว น้ำยาครับทาที่แผลครับ แบบนี้ครับไม่ยากครับ แล้วก็รอให้เขาแห้งแค่นั้นเองเขาจะมีความใสแล้วก็แผลนี้มีความสวยงามมาก ถ้าใครไม่มีน้ำยาทาแผลบอนไซก็แนะนำเลยนะครับ ความสวยงามที่ยังไม่พร้อมแต่เราทำได้ครับ